สวัสดีครับพบกับผมช่องอิสระ channel ทาง YouTube มาชมคลิปนี้ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็เขาบอกล่าสุดนะครับทหารเขมรแบนสินค้าไทยแล้วนะครับ นั่นก็คือนี่นะครับคาราบาว กระป๋องนี่นะครับ เปิด แล้วก็เททิ้งนะครับไม่กินนะ แบน โอ้ยสองป๋องด้วยนะครับ ไม่ธรรมดานะครับนี่สองป๋องเปิดแล้วเททิ้ง ไม่เก็บกระป๋องไว้เหยียบเหยียบแล้วขายด้วยวะอาเมียน นี่นะครับสองป๋องด้วยนะครับ อย่างน้อยก็ลงทุนซื้อมาแล้วก็ทำคอนเทนต์ เททิ้งแบนสินค้าไทยนะครับ อย่างน้อยคุณก็สนับสนุนสินค้าไทยไปแล้วนะ สองกระป๋องเป็นไงครับพี่น้อง สองกระป๋องเลยโอ้โหสุดยอดเดี๋ยวจะไม่มีแรงวิ่งนะเหม็น มึงไม่กินสักกระป๋องแล้วก็ ทำคอนเทนต์สักกระป๋องว่าเหม็นนี่มึงเททิ้งเลยนะ ไม่มีแรงวิ่งนะโว้ย สงสัยมันจะเคืองเรานะครับเรื่องน้ำท่วม โซเชียลคอมเมนต์มันก็ลงคลิปนะครับทำคลิป บอกว่าเราเนี่ยไม่ไปช่วยน้ำท่วมบ้านมันบ้านมันน้ำท่วมหนัก คือมึงปัญญาอ่อนหรือเปล่าว่าเมนนะมึงรู้ไหมว่าเราทำอะไรกันอยู่เรากำลังรบกันอยู่นะ ใครเขาจะไปช่วยมึง มึงเอาสมองตรงไหนคิดวะ คือ ให้คนช่วยจนเคยตัว แล้วก็เรียกร้องหาให้คนช่วยเนี่ยนิสัยเขมร ไอ้ที่ไปฟ้องนานาชาติเนี่ยก็คือเหมือนกันนะครับ ไปฟ้องเขาแล้วให้เขาเห็นใจอยากให้เขา เอาเงินมาช่วยเหลือประเทศของมันเนี่ยอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ให้คนอื่นช่วยตลอด หัดช่วยตัวเองบ้างนะเมนเอ้ย
បងប្អូន បោះថៃណា អើយអរគុណហើយអ្នកដែលឲ្យហ្នឹងតែនេះវាបោះថៃ បាកូដតែយីមែនអត់ផឹកទេ ចូល មកផឹកហ្មងយីមែនបោះថៃ អរគុណទឹកចិត្តបង ផឹកទេ បើមួយក៏អត់ផឹកហ្មងមើលណា។